แต่ว่ามันก็จะเอ่อพอเรามาเข้าคู่กันเนี่ย มันก็จะพยายามที่จะมีแบบน่ารัก
ครับ
มีเอ่อบู๊กันบ้างมีอะไรอย่างเงี้ย
คือ ใช่คือด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ ถึงมันจะระยะเวลามันยาวนาน แต่ว่าเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ย มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้ว พอกลับมาร่วมงานกันอีกที ถึงว่าจะเป็นละครบู๊เนี่ย มันก็เป็นคนที่เคย เคยแบบว่าสนิทกันน่ะค่ะ มันก็ไม่มีปัญหาในการร่วมงาน
ครับ
แล้วก็
ใช่
ครับ
ยิ่งเป็นละครแนวพี่เวียร์บู๊แบบนี้ซึ่ง
อะฮะ
พี่เวียร์ก็รับบทหนักค่ะ ในการสอนขวัญ
ครับ
เทรนขวัญ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ความ
ไม่เก่งหรอกค่ะ <chuckles>
<laughs>
ก็พยายาม
อะไรนะครับ
มี มี train ไหม มี train ไหม พี่เวียร์มี train ให้น้องไหม
คือเรื่องท่าไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่า
ครับ
เราต้องเราต้องเล่นด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
เวลาเราบู๊เนี่ยเราก็ต้องมีการนัดแนะเพื่อให้ออกมาสวยที่สุด เราไม่อยากถ่ายบ่อยเพราะว่าเราแก่แล้ว
<chuckles> คนเดียวน้อง
<laughs>
เพราะผมแก่แล้ว
เด็ก
โอ้
เหนื่อย
ยไม่ครับ บทบาทแต่ละท่านเล่นเป็นอะไรบ้างไงบ้างครับในเนื้อเรื่องครับ
เอ่อของผมเนี่ยเป็นชาติครับ
ครับ
ก็จะเป็นเอ่อ
เป็นเป็นหนึ่งอ่ะ
ชาติชาตินี่คือชื่อเล่นนะคะ
ครับ
ครับ
ชื่อเต็มต้องไปฟังในเรื่องว่าชาติอะไร
และสิ่ง อะไร เออ
ใช่ค่ะ
มี mark ไว้
อ
มีมากกว่าคำว่า
เออ
่า
ชาติ
เหรอ
ก็จริงๆเป็นเอ่อหน่วยรบพิเศษแล้วก็
ครับ
เค ซีเอ
โดน
เอส
นั่นมันเธอ
ใช่
อ๋อ
หมาย
น้ำมันขวัญ
เออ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 
ถึงผม
ใช่
อ่าไม่ใช่สิขวัญ
อ่า สั้นๆนะครับเป็นหน่วยรบพิเศษ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มี
อีกายมทูตก็บอกเขาไปสิ
มีความเก่งก็เลยโดนอีกายมทูตคือองค์กรก่อการร้าย
ใช่
ครับ
อ่าใช้แผนการในการทำให้เรารู้เราเหมือนอุบัติเหตุรถชนแล้วก็เอาตัวเราไปเข้าไปอยู่ในองค์กร
ครับ ครับ
ไปอยู่ใต้อาณัติเขา
อ่าแล้วเราก็ตื่นมาแล้วเราก็รู้ว่าเราอยู่ในองค์กรที่มันเป็นองค์กรที่เป็นมือสังหารซึ่งก็คือฆาตกรเราก็เลยหลบหนีออกมา
ครับ ครับ อืม
ครับ
เป็นคนดีในหมู่หมู่มวลของคนไม่ดี
จริงๆจริงๆเป็นคนดีใช่แล้วก็สุดท้ายก็มีการกลับไปแก้แค้น
ครับ ครับ อือฮึ
ครับก็ติดตามก็คือเป็นละครแอคชั่นเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เลยมาเจอตำรวจเซ็กซี่คนนี้
ใช
ใช่ค่ะเป็นตำรวจ
ค่รับ ยังไงครับ ไปรู้คือยังไงครับ
ก็ของขวัญก็อยู่ในหน่วย เค ซี เอ เอส อะค่ะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบก็เหมือนกับแนวกองปราบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ เราเนี่ยก็มีคุณพ่อเป็น เอ่อ เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้า แล้วก็คุณพ่อก็จะแบบค่อนข้างจะห่วงเรา แต่เราก็คือเหมือนกับหน้าที่การงาน เราต้องการจะพิสูจน์ตัวตนให้คุณพ่อเห็นว่าเราโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเจอกับพี่เวีย พอพี่เวียเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ตาลปัตรเกิดขึ้น ทำให้คุณพ่อเราเสียชีวิต หน่วยที่เรารักมากเนี่ยต้องล้ม เพราะว่าหน่วยเขาเนี่ยมา มาพังทลายของเรา
ครับ
มันก็เกิดเป็นเหตุการณ์ขึ้นว่า เอ่อ เรากับเขาจะมาร่วมมือกันได้ยังไง เกิดการเข้าใจกันยังไงอะไรเงี้ย
อืม
คือเนื้อเรื่องมันจะสนุกตรงนี้ค่ะ ด้วยความที่เป็นคนดีแต่อยู่ผิดที่
ครับ อืม
แต่ขวัญเป็นคนดีแต่โดนกลั่นแกล้ง คือจะมาร่วมมือกันยังไง ต้องคอยติดตามชม
อืมครับ พี่เวย์โดนขวัญแกล้งไหมครับ
โดนครับ
เรื่อง อ๋อเหรอหึ
ในเรื่องเหรอหรือว่า
เรื่องจริง เอาไม่ใช่
เรื่องจริงไม่มีครับ
ไม่โดนอ่ะ
เอาไม่มีนะอ๋อโอเค
เราก็จะนั่งแบบจกปลาร้ากันทั้งวัน
ใช่ เพราะว่า <chuckles>
หึ
ใช่ เพราะว่าพี่เวียเขาอยู่ขอนแก่น ที่ขอนแก่นก็จะมีอาหารอร่อยๆเต็มเลย
ใช่
มีไส้กรอกอีสาน
ใช่
มีปลาส้ม
ใช่
มีปลาร้าทอดมีปลาร้าสับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อมากินในกองครับ
ซื้อมาทานในกอง
บทเบิดไม่ค่อยได้อ่านกันหรอกครับ
อืมเพราะอย่างนั้น
<chuckles> อ่านอ่านอ่าน
โอเคเอาฝากความเข้มข้นของละครเรื่องนี้หน่อยครับ
เออเหรอ
กับแฟน
พี่เวียพูด
เออขวัญจะฝากอะไรแล้วงง
ไม่
ครับ เอ่อเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งของ เจ้าหญิงพัสสิกา ชื่ออะไรวะในเรื่องตอนนั้น
เห็นเรื่องหาฤทัย
แล้วนี่ไงก็ถูกแล้วรังสิมัน
รังสีมันก็คือ <coughs> ก็ก็จะมีแฟนๆหลายๆคนที่ที่ที่เคยติดตามละครที่เราเคยร่วมงานกันก็คือ ดั่งดวงหฤทัยซึ่งก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับก็ประมาณสักเจ็ดแปดปีได้แล้วเราก็กลับมาร่วมงานกันเรื่องนี้ก็ เป็นละครแนวอีกแนวหนึ่งที่ที่ไม่ใช่แนวที่เราเคยเล่นด้วยกันเป็นเป็นแอคชั่นเลยนะครับแล้วก็ ด้วยความที่เราได้กลับมา มาเจอกันอีกเนี่ย ผู้เขียนบทก็เลยพยายามให้เราได้มีฉากที่อยู่ด้วยกันเยอะนะครับแล้วก็จะมีกุ๊กกิ๊กด้วยมีแอคชั่นด้วยก็เป็นละครที่สนุกมากแล้วก็ครบรสแล้วก็จริงๆทางผู้กำกับพี่หน่อยเองก็คือตั้งใจให้ออกมาแบบมันที่สุดพยายามหามุมภาพต่างๆที่
ใช่ภาพสวยมาก
ที่มีความแปลกใหม่ใช้กล้องที่มีความ
พิเศษ
ใช้กล้องใช้เทคนิคใช้อะไรใช้หลายอย่างมากใช้เราด้วยเยอะ
เทคโนโลยีที่มันดีขึ้นเทคนิคอะไรมากขึ้นก็ ใช่ครับเราบูเยอะมากเลยเต็มที่มากแล้วขวัญเรื่องนี้บูสวยจริงๆนะครับพัฒนาแบบสุดยอดคือไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
พอแล้วนะเรื่องเรื่องเดียว
โอเค
จะได้ชม
นะครับจะได้ชมเมื่อไหร่ก็คงเป็นปลายปลายปีแล้วกันเนาะไม่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะพยายาม
ค่ะ อันนี้ก็ต้องถามแผนการของช่อง
พยายามพยายามให้เร็วที่สุดนะครับ
โอเค
ก็ติดตามชมได้ครับ
โอเคได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ